สวัสดีค่ะ ช่องน้องอาโม and Shadow Story นะคะ วันนี้เราจะมาพากินข้าวเหนียวเหมือนเดิมด้วยจ้ะ วันนี้ทำซุปมะเขือแล้วก็มีหูหมูต้ม วันนี้ไม่ได้ไปทะเลเหมือนเดิมจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกคลื่นแรงเนาะ ฝนตกคลื่นแรง เลยไม่ได้ไปทะเลจ้ะ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านไปก่อน ทำกับข้าวกินไปก่อน กินกับหมา กับหมาความวุ่นวายก็เลยเกิดขึ้นค่ะ อาโม กินซุปมะเขือได้จ้ะ ทำเอง เอ็ดเอง คือเกา อยากกินหนังกับเอ็ดเองจ้ะช่วงนี้ อยากกินอะไรก็ทำเอง เพราะว่าว่างตกงานค่ะ มาพี่โม พี่โมนั่งลงลูก นั่งลง นั่งก่อน นั่ง เอาทาโร่ กินนม ไป นี่เรากินแครอท ไหนของพี่โมลูก อ่ะ เลี้ยงหมาด้วยสองตัวก็จะวุ่นวายนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้กินข้าวจ้ะ ยังกระบอกแซ่บคืออาหารอีสานบ้านเฮาหรอกจ้ะ อ่ะพี่โมครับ พี่โมนั่งลงก่อน โมนั่งลงก่อนแม่เอาถั่วให้ โมนั่งลงก่อนแม่เอาถั่วให้ เอากิน กินน้ำกันนี่แหละทั้งหมาทั้งคนเอา เอาเร็วนั่งลงนั่งลง นั่งลงแม่จะกินข้าว นั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนพี่โมนั่งครับพี่โมนั่งก่อนลูกนั่งก่อนนั่งก่อนให้ นั่งก่อน นั่งโอเคชาโดโอเค เอากินมากวนหลาย มากวนหลายจ้ะ เอากินที่ของตัวเองอ่ะลูก กินแม่จะกินข้าว แม่จะกินข้าวมาเลย โม่ก็กินของโม่เออ อร่อยไหมไก่โม่ อร่อย อร่อยสู้ซุปมะเขือแม่ไหม อร่อยสู้ซุปมะเขือแม่ไหม เอาแต่แล้ว หมูหมูต้มจ้ะ น้ำจิ้มเปรี้ยวๆแซ่บดู พี่โมครับ โมขโมยไก่ไปแล้วครับ โมขโมยไก่ไปแล้ว อะไรหรอ น้องขโมยไก่ไปเลยเหรอลูก อดเลยเหรอโม่อดเลยเหรอ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับโม่ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมก่อนนู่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 นสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โม่จะไปกินไก่ก่อนนะครับขอบคุณจ้า ไปกินไก่กับน้องหนูไป น้องไม่ให้เหรอไม่กล้าแย่งน้อง เป็นพี่ที่นิสัยดีมาก ไม่กล้าแย่งน้องครับ ไม่กล้าแย่งน้องครับ ชาโดมาแบ่งพี่ด้วยเร็ว โดมาแบ่งพี่ด้วยเร็ว แบ่งพี่ด้วย หักคนละครึ่งลูกมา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 มันใหญ่เกินตัวไปแล้วนะ โอ้ยแย่งกันลูกโอ้ย พี่โดครับ ชาโดโอ้โห โอเคโอเคเดี๋ยวแม่ให้อ่ะโอเคโอเคโอเค โอเค แหม ตัวเล็กแต่เก่งจริงๆ แย่งพี่พี่ไม่กล้าเอิดเลย ดูพี่โมถึงไหนแล้ว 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 พี่โมนอนกินสบายใจแล้วครับ โมนอนกินสบายใจแล้วครับ โมได้ไก่แล้วครับ โมได้ไก่แล้วครับ แซ่บ แซ่บ